มาดูกันว่าเสือนอนกินเขาลงทุนในธุรกิจอะไรให้มีเงินใช้แบบสบายๆ ผมมี 5 ไอเดียธุรกิจมาแรง ที่ลงทุนเพียงครั้งเดียวแต่เก็บเกี่ยวผลตอบแทนได้ในระยะยาว 1. Subscription Service ธุรกิจบริการแบบสมัครสมาชิก เช่น Netflix หรือ YouTube 2. อสังหาริมทรัพย์เพื่อปล่อยเช่า สร้างรายได้สม่ำเสมอจากการเก็บค่าเช่า 3. Digital Product ขายคอร์สออนไลน์หรือ e-book ทำงานครั้งเดียวรับรายได้ต่อเนื่อง 4. Affiliate Marketing สร้างคอนเทนต์รีวิวสินค้า แนะนำบริการ รับค่าคอมมิชชั่น 5. Vending Machine เครื่องขายสินค้าอัตโนมัติ ลงทุนครั้งเดียวดูแลง่ายๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์จริงให้ฟังนะครับ ว่า 8-18 เดือนนั้นคือตัวเลขที่เสือนอนกินส่วนใหญ่มักใช้เป็นเกณฑ์ในการคืนทุนของธุรกิจ ซึ่งตัวเลขนี้นะครับก็เป็นค่าเฉลี่ยของแฟรนไชส์ KUMA STORE เช่นกันนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าตัวเลขก็คือ ปัจจัยที่ทำให้ร้านแต่ละร้านคืนทุนได้เร็วหรือช้าแตกต่างกัน อย่างแรกคือทำเลที่ตั้งนะครับทำเลดีมีคนพลุกพล่านการคืนทุนก็จะเร็วมากยิ่งขึ้น อย่างที่ 2 ก็คือค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการที่ต่ำนะครับซึ่งค่าใช้จ่ายที่มากที่สุดมาจากพนักงาน ซึ่งแฟรนไชส์ KUMA STORE นั้นมีการบริหารจัดการที่ดี จึงทำให้ใช้พนักงานน้อย และบริหารจัดการง่าย เสือนอนกินส่วนใหญ่จึงให้ความสนใจธุรกิจนี้เป็นพิเศษ ทั้งภาพลักษณ์แบรนด์ที่ดูดี บริหารจัดการง่ายคืนทุนไวสุดๆ ลูกค้าคนไหนอยากเป็นเสือนอนกิน เก็บเงินเข้ากระเป๋าแบบชิวๆเปิดแฟรนไชส์ KUMA STORE ทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ